วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการสื่อสารข้อมูล สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนภัสวรรณ แซ่โฟ้ง วันนี้เราจะมารู้จักเกี่ยวกับการสื่อสารข้อมูล ความหมายของการสื่อสารข้อมูล การสื่อสารข้อมูลหมายถึง กระบวนการถ่ายโอนหรือแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างผู้ส่งผู้รับโดยผ่านช่องทางการสื่อสาร เช่น อุปกรณ์สื่ออิเล็กทรอนิกส์ หรือคอมพิวเตอร์เป็นตัวกลางในการส่งข้อมูล เพื่อให้ผู้ส่งและผู้รับเกิดความเข้าใจซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้น ต่อไปคือวิธีการส่งข้อมูล วิธีการส่งข้อมูลจะแปรรูปแบบข้อมูลเป็นสัญญาณหรือรหัสก่อน แล้วจึงส่งไปยังผู้รับ และเมื่อถึงปลายทาง ผู้รับก็จะต้องมีการเปลี่ยนสัญญาณนั้นกลับมาอยู่ในรูปแบบที่เราสามารถเข้าใจกันได้ รู้จักองค์ประกอบขั้นพื้นฐานของระบบการสื่อสารค่ะ มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ผู้ส่งข่าว สอง ผู้รับข่าว สาม ช่องสัญญาณ สี่ การเข้ารหัส ห้า การถอดรหัส หก สัญญาณรบกวน และอย่างสุดท้ายนะคะที่เราจะมารู้จักกันคือ ทิศทางในการสื่อสารข้อมูลแบ่งออกเป็น สาม ประเภท หนึ่ง แบบซิมเพล็กซ์เป็นการติดต่อทางเดียว เช่น การรับชมทีวี เป็นการรับข่าวสารเพียงฝ่ายเดียวค่ะ สอง แบบ Half Duplex เป็นการติดต่อกึ่งสองทาง เช่น วิทยุ ผู้ส่งข้อมูลและผู้รับข้อมูลจะส่งข้อมูลและรับข้อมูลในเวลาต่างกันค่ะ สาม แบบ Full Duplex เป็นการติดต่อสองทาง เช่น การที่เราเล่นโทรศัพท์ เป็นการติดต่อสื่อสาร การตอบโต้กันณเวลาเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ อาจเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้นะ